สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ เอาละค่ะเรามาพบกับนะคะหลักสูตรออนไลน์ใน Module ที่หนึ่งนะคะสำหรับหลักสูตรออนไลน์ที่ชื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตพิชิตไขมันนะคะในตอนที่หนึ่งนะ Module ที่หนึ่งจะว่าด้วยเรื่องสมมุติฐานของความอ้วนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความอ้วนเนี่ยมันมีสมมติฐานตั้งแต่ในอดีตนะคะพี่ผมว่าต้องย้อนกลับไปน่าจะประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยปีเนี่ยว่ามันมีสมมติฐานของการเกิดว่าเราอ้วนได้ยังไงเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่โมเดลนะคะแล้วก็ใน Module ที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาว่ากันว่าสมมติฐานของความอ้วนเนี่ยนะคะในตอนที่หนึ่งมันเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะตอนที่หนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปดูที่ว่า สมมติฐานของความอ้วนมันมีทั้งหมดกี่โมเดลนะคะแล้วก็มันเป็นยังไงเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกับพี่ว่าถ้าทำความเข้าใจกับอันนี้เบื้องต้นก่อนเลยเนี่ยเราจะได้มีพื้นฐานที่ดีนะคะก็คือเรื่องระบาดวิทยาของโรคอ้วนนะคะข้อมูลที่พี่ปุ๋มได้มาเนี่ยพี่ปุ๋มได้มาจากองค์การอนามัยโลกนะคะก็คือ เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเมษายนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่สำรวจ สิ้นสุดจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะเราพบว่าตั้งแต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะคะระบาดวิทยาความอ้วนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าตัวนั่นคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่แบบอ้วนทั้งโลกเลยนะทั้งโลกเลยน่ากลัวมากนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าผู้ใหญ่ที่อายุเกินสิบแปดปีนะคือสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยมีน้ำหนักเกินถึงเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วอ้วนที่เรียกว่าเป็นโรคอ้วนเลยเนี่ยคือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถ้าจะว่าไปเนี่ยก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรของทั้งโลกแล้วนะคะที่ที่กำลังประสบปัญหากับเรื่องไม่น้ำหนักเกินก็เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าน้ำหนักก็เรียกว่าอ้วนนะฮะทีนี้ที่น่าตกใจมากๆเลยก็คือว่าในการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะคะที่ในที่องค์การอนามัยโลกตีพิมพ์ไว้ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยคือเด็กนะซึ่งไม่สมควรที่จะน้ำหนักเกินเลยเนี่ยนะคะ อายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบเก้า ปีเนี่ยจำนวนถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านคนที่เริ่มมีน้ำหนักเกินแล้วก็หรือเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าเป็นโรคอ้วนละนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะหมายถึงนะมันจะหมายถึง โอ้โหมันจะหมายถึงอนาคตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นกับประชากรทั้งโลกนะคะอันนี้ก็ก็น่ากลัวเรียกว่าน่ากลัวมากรูปนี้ดีมากเลยนะคะพี่ผมได้มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Our World in Data นะคะถ้าพวกเราดูเนี่ยพวกเราจะเห็นเลยว่านะคะสีเนี่ยทั้งโลกเนี่ยนะทั้งทุกทวีปรวมๆกันเนี่ยนะคะ สีที่ represent นะคะจางๆที่สุดเนี่ยก็คือถ้า ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบจะเหลืออยู่น้อยมากเลยนะคะก็จะมีที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศเขานะคะที่ที่เป็นโรคอ้วนนะคะแล้วก็จะเริ่มขยับพวกเราจะเห็นว่าสีที่เยอะที่สุดเลยก็คือสีที่เป็นตั้งแต่ ห้าสิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะจนกระทั่งไปถึงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่สำรวจนะคะแล้วพบว่ามีภาวะน้ำหนักเกินขึ้นไป อันนี้น่าตกใจมาก คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าทั้งโลกทั้งโลกเนี่ยถูกปกคลุม เรียกว่าถูกปกคลุมด้วยด้วยด้วยโรคอ้วนนะฮะเนี่ยก็คือสิ่งที่แบบพี่ว่าน่ากลัวมากนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่องคำจำกัดความของความอ้วนกับน้ำหนักเกินเนี่ยนะคะถ้าเราจะเอาข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกมานะคะที่เขาให้ให้คำจำกัดความไว้ก็คือ ภาวะการที่มีการสะสมของไขมันนะคะภายในร่างกายที่มันเกินกว่า ปกตินะคะมันมีความผิดปกติของระบบ การจัดการตั้งค่าน้ำหนักไขมันในร่างกายเรานะคะ ซึ่งปกติมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะมันทำให้มีระดับของเอ่อ ไขมันในร่างกายเนี่ยสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งมันส่งผลเสียต่อสุขภาพมันมีงานวิจัยที่สอดคล้องไปกันไปในทิศทางเดียวนะคะว่าเวลาเรามีระดับไขมันในร่างกายเราสูงกว่าปกติเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะตัวบ่งบ่งชี้ที่ดีที่สุดเลยก็คือตัวดัชนีที่เราเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือว่า body mass index นะคะแต่ว่าดัชนีมวลกายเนี่ยนะคะถ้าจะว่าไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวที่ใช้วัดนะคะว่าเรามีระดับไขมันในร่างกายแบบ ผิดปกติซะอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นการถ้าเราจากสูตรเนี่ยเราจะพบว่ามันคือน้ำหนักนะคะ หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองซึ่งส่วนสูงยกกำลังสองเนี่ย in a way แล้วมันคือพื้นที่ผิว นะคะคือพื้นที่ของร่างกายนั่นก็หมายถึงว่าน้ำหนักที่กระทำลงบนนะคะพื้นที่ผิวของของร่างกายเรานะคะดังนั้นเนี่ยเวลามันพูดแบบนี้เนี่ยน้ำหนักบนพื้นที่ผิวของเราเนี่ยนะน้ำหนักที่ว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงน้ำหนักของไขมันอย่างเดียวมันอาจจะหมายถึงมันจะหมายถึงน้ำหนักของมวลกล้ามเนื้อนะคะมวลกระดูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ที่ดีที่สุดนะคะแต่ว่างานวิจัยมันก็ออกมาในทางที่สอดคล้องกันพอสมควรว่าตัวดัชนีมวลกายเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ชี้วัดภาวะน้ำหนักเกินและภาวะอ้วนในในในผู้ใหญ่ได้ได้เรียกว่าง่ายที่สุดที่เราจะใช้ในการสกรีนเริ่มต้นนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูนะคะว่าองค์การอนามัยโลกนะในการจัดระดับของค่าดัชนีมวลกายเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ทีนี้พี่ปุ๋มอ้างอิงโดยเอาจากองค์การอนามัยโลกนะคะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีค่าดัชนีมวลกายคือเอาน้ำหนักของเราหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะแล้วเกินกว่านะคะมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นหมายถึงว่าเรากำลังเข้าสู่โซนของการที่เริ่มมีภาวะน้ำหนักเกินนะคะแล้วถ้าเกิน สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็แปลว่าเรากำลังเข้าสู่ ภาวะที่ที่มี อ้วนขึ้นละนะคะอันนี้ก็จะคือตารางนะที่จากองค์การอนามัยโลกได้ classify นะได้ระบุแยกนะคะว่า ดัชนีมวลกายเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่า พวกเราจะเห็นว่า normal range จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า นะคะ overweight คือ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า แล้วตั้งแต่ถ้ามากกว่า สามสิบ ขึ้นไปนะมันจะแบ่งเป็นคลาสหนึ่ง คลาสสอง คลาสสาม คลาสสามนี่ถือว่าเป็น severe obesity นะพวกเราก็สามารถจะคำนวณได้ณตอนนี้เลยค่ะ ดูวิดีโอไปกับพี่แล้วก็คำนวณไปเลยว่าเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงของเรานะคะยกกำลังสองนะถ้าเราออกมาก็จะรู้เลยว่าเราเนี่ยมี ความสุ่มเสี่ยงในการที่จะมีน้ำหนักเกิน หรือว่ามีภาวะอ้วนขนาดไหนนะคะโอเคนะคะ ถ้าเราดูระดับไขมันประชากรนี่ต้องบอกตรงเลยพี่ผม search เนี่ยนะมันไม่มี data ที่บอกนะคะระดับไขมันในร่างกายของประชากรทั้งโลกนะมันจะบอกแต่เป็น จะมีแต่ใน paper ฉบับเนี้ยนะคะมีในสหรัฐอเมริกาพวกเราจะเห็นว่าคนอเมริกันเนี่ยนะคะจะเห็นว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยตามอายุเนี่ยนะคะจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของระดับไขมันในร่างกายเขาเนี่ยเกินกว่าที่ควรจะเป็นหมดเลยนะถ้าเราดูจาก paper ฉบับนี้นะคะ paper ฉบับนี้ได้มาจาก The American Journal of Clinical Nutrition นะคะ อันนี้ในปี สองพันสิบสอง ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะพวกเราจะเห็นว่านะคะในคนที่มีดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปนะ บี เอ็ม ไอ สามสิบ ขึ้นไป พวกเราจะเห็นเลยว่าน่ากลัวมากทั้งในผู้ชายและผู้หญิงนะมันจะมีตัวตัวเลขตัวอักษรย่อนะคะก็คือถ้าเป็น เอ็น เอช ดับเบิลยู เนี่ยจะหมายถึงคือคนอเมริกันคนเม็กซิโกนะคนเม็กซิกันนะคนเป็นคนที่เป็น non Hispanic white ก็คือในคนอเมริกันเขามีคนมีชนมีหลายเชื้อชาติถูกไหมคะเขาก็จะสำรวจ เอ่อให้มันครอบคลุมนะแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราจะพบเลยว่า ตั้งแต่ บี เอ็ม ไอ ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์นะคะทุกช่วงอายุเนี่ยเกินเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปหมดเลยก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้างนะคะถ้าอย่างเช่นคนสูงอายุเนี่ยนะโอ้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องพูดถึงคนที่มีน้ำหนักเกินเลยนะเพราะมันก็มันก็เกินกว่านี้ละนะเพราะนั่นก็เป็นภัยอ่ะเป็นภัยอันตรายต่อมนุษยชาติอย่างแรงกล้าเลยค่ะค่าใช้จ่ายที่ทั้งโลกเนี่ยนะจะต้องใช้จ่ายลงไปกับการที่ที่เวลาเราเรา มีภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยแล้วเรามีโรคตามมาจากการที่มีภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยนะมันมีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ ทางด้านเศรษฐกิจยังไงนะคะทีนี้ถ้าเราดูจาก American Council of Exercise เนี่ยเขาก็จะบอกว่า average percent body fat ที่ดีนะคะพี่ผมว่าเอาตรง fitness แล้วกันนะผู้หญิงเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ body fat นะคะและผู้ชายก็ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดเป็นคนปกติที่เราไม่ได้เป็นเราอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายทุกวันนะคะไม่ไม่ได้สม่ำเสมอถึงขนาดนั้นเนี่ยก็อยู่นะคะแต่พี่ผมว่าถ้าเราให้ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ได้สำหรับผู้หญิงเนี่ยจะดีมากนะคะผู้ชายก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ หรือต่ำกว่าต่ำกว่า ยี่สิบ พี่ผมว่ามันน่าจะโอเคนะคะอันนี้เป็นข้อมูลโดยภาพรวมให้พวกเราได้เห็นก่อนว่าไอ้ตัว ระบาดวิทยา ของโรคอ้วนเนี่ยนะคะมันเยอะมากจริงๆพี่ว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อมนุษยชาตินะคะ มากกว่าปัจจัยอย่างอื่นที่เราเคยคิดว่ามันน่าจะเป็นอันตรายที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเสียชีวิตเนี่ยนะคะ มากกว่าที่เราคิดนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันในตอนต่อไปนะคะว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับจากการที่เรามีน้ำหนักเกินนะแล้วเราเข้าสู่หรือเราเข้าสู่ภาวะอ้วนแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามกันตอนตอนต่อไปค่ะ